เอาโอเคครับในพอดแคสต์ episode นี้นะครับผมจะมาชวนทุกคนคุยในหัวข้อที่ชื่อว่าอ่านหนังสือกฎหมายยังไงให้ได้ A นะครับก็จริงๆหัวข้อนี้นะครับมันก็คือหัวข้อที่ทำยังไงให้เราสอบวิชาวิชาหนึ่งได้ A แต่เราจะโฟกัสไปที่การอ่านหนังสือนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆผมต้องบอกกันว่าการที่เราจะสอบวิชาใดวิชาหนึ่งเนี่ยให้ได้เกรด A เนี่ยอันนี้ผมพูดถึงกรณีเด็กนิตินะครับแล้วก็ไปสอบกฎหมายอะไรเงี้ยแล้วต้องการที่สอบให้ได้ A นะครับเราจะต้องทำแบบค่อนข้างหลากหลายอย่างนะครับอย่างเช่นเราไม่ใช่แค่อ่านหนังสืออย่างเดียวใช่ไหมเราต้องทั้งฟังคำบรรยายทั้งท่องมาตราใช่ไหมครับทั้งอ่านหนังสือทั้งฝึกทำข้อสอบเก่าทั้งฝึกการบริหารเวลาในการตอบข้อสอบอะไรก็ตามแต่ที่เราต้องทำซึ่งมันมีหลายปัจจัยที่ทำให้เราได้เกรด A ได้นะครับซึ่งวิธีการได้เกรด A คือทุกคนก็ต้องทำข้อสอบให้มันได้ทุกข้อจริงไหมเราก็ต้องตอบให้ถูกทุกข้อวินิจฉัยให้ครบทุกประเด็นให้ได้ทุกข้อแล้วก็ใส่มาตราให้ครบในทุกๆข้อนะครับแค่นี้ทุกคนก็ได้ A ได้แล้วนะครับในวิชาวิชาหนึ่งนะแต่อันนี้เดี๋ยวเราจะมาโฟกัสกันดีกว่าว่าถ้าเกิดเราโฟกัสแค่การอ่านหนังสืออย่างเดียวถ้าเราพูดถึงแค่การอ่านหนังสืออย่างเดียวเราจะมีวิธีการอ่านหนังสือยังไงที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะอ่านหนังสือแล้วได้เกรด A ได้โอเคไหมครับอ่ะทีนี้ผมขอตอบแบบสั้นๆก่อนแล้วกันนะครับการอ่านหนังสือยังไงให้ได้ A เนี่ยจริงๆมันมีแค่อย่างเดียวเลยนะครับคืออ่านยังไงก็ได้ ให้เข้าใจและครอบคลุมนะครับหลักการมันอยู่แค่นั้นนะครับเพราะการที่เราจะไปทำข้อสอบแล้วทำได้แปลว่าอะไรแปลว่าเราต้องเข้าใจในเนื้อหาจริงไหมและเนื้อหาที่เราเข้าใจนั้นต้องเป็นเนื้อหาที่ตรงกับข้อสอบที่จะออกด้วยจริงไหมนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเลยเข้าไปสู่สองคำสองคำนี้นะครับก็คือคำว่าอ่านยังไงก็ได้ให้เข้าใจและครอบคลุมคำว่าครอบคลุมคือตรงกับข้อสอบที่จะออกครอบคลุมในจุดที่จะสามารถออกข้อสอบได้นั่นเองนะครับนี่คือหลักการของการอ่านหนังสือโอเคไหมทีนี้อย่างแรกนะครับสิ่งที่ผมจะบอกว่าการที่ทุกคนจะอ่านหนังสือให้ครอบคลุมได้นะครับอย่างแรกคือทุกคนจะต้อง โฟกัสนะครับไปที่การอ่านหนังสือของมหาลัยก่อนอันนี้ผมจะไม่พูดถึงเฉพาะคนที่เรียนนิติรามเดียวแล้วกันนะครับผมจะพูดแบบครอบคลุมไปถึงแบบมหาลัยอื่นด้วย คือเวลาที่ทุกคนเรียนคณะนิติศาสตร์เนี่ยไม่ว่าจะเรียนมหาลัยไหนก็ตามนะนะครับมันจะมีหนังสือที่เป็นหนังสือของมหาลัยเสมอจริงไหมที่อาจารย์ในมหาลัยเป็นคนเขียนแล้วก็จะเป็นหนังสือของทางมหาลัยเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสหนังสือของมหาลัยเป็นอันดับแรกไม่ว่าทุกคนเรียนที่ไหนถ้าทุกคนเรียนรามโฟกัสหนังสือของมหาลัยของรามนะครับถ้าทุกคนเรียนไม่ว่าที่ไหนก็ตามโฟกัสหนังสือของมหาลัยที่ตัวเองเรียนเป็นหลักเพราะอะไรเพราะอาจารย์ส่วนใหญ่ที่สอนนะครับเขาจะสอนโดยยึดตามหนังสือของมหาลัย เพราะฉะนั้นการอ่านหนังสือของมหาลัยเนี่ยมันก็คือหนังสือที่มีเนื้อหาค่อนข้างครอบคลุมในจุดที่สามารถจะออกข้อสอบได้อยู่แล้ว ซะส่วนใหญ่นะครับค่อนข้างครอบคลุมนะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ค่อนข้างที่จะครอบคลุมในระดับหนึ่งเลยนะครับทีนี้พอทุกคนได้หนังสือของมหาลัยมาแล้วนะครับต่อมาที่จะทำให้เราอ่านหนังสือ ให้เข้าใจและครอบคลุมได้ คือเราต้องมีแผนในการอ่านหนังสือก่อนนะครับ เพราะถ้าทุกคนอ่านหนังสือโดยไม่มีแผนการนะ ไม่รู้ว่าตัวเองต้องอ่านวันละเท่าไหร่นะครับ ทุกคนจะไม่มีความต่อเนื่องในการอ่านหนังสือ ทุกคนจะอ่านบางทีอ่านน้อยไปนะครับ ส่วนใหญ่มักจะอ่านน้อยไป สุดท้ายอ่านไม่ทัน ก็มันก็ทำความเข้าใจไม่ทัน แล้วก็ไปสอบ มันก็สอบไม่ผ่านสอบไม่ต้องพูดถึง A เลย แค่ผ่านยังยากเลยนะครับ เพราะทุกคนต้องมีแผนการอ่านหนังสือนะครับ พอได้หนังสือมหาลัยมาปุ๊บ มาจัดวางแผนการอ่านหนังสือ วางแผนอ่านหนังสือยังไง จริงๆผมเคยทำพอดแคสต์ไว้เยอะมากนะครับ รวมถึงหนังสือความลับเด็กเกียรตินิยมก็มีไว้เช่นเดียวกันนะครับ วิธีการวางแผนอ่านหนังสือคือทุกคนจะต้อง กำหนดว่าจำนวนหนังสือทั้งหมดมีเท่าไหร่ และหารเฉลี่ยว่าวันหนึ่งเราจะต้องอ่านไม่น้อยไปกว่าเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นหนังสือทั้งหมดมีจำนวน หนึ่งพัน หน้า ลองเอาเวลาที่เหลือมาคำนวณสิ เฮ้ย เอา เก้าสิบ วัน เราจะอ่านหนังสือเนี่ยพันหน้าให้จบใน เก้าสิบ วัน เอา เก้าสิบ วันมาหาร แล้วเราก็จะรู้ว่า เฮ้ย วันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องอ่านไม่ต่ำกว่าจำนวนหน้าเท่านี้ นะครับ นี่คือการวางแผนการอ่านหนังสือ และจะทำให้เรารู้ปริมาณในการอ่าน และจะทำให้เรามีความต่อเนื่องในการอ่านนั่นเองนะครับ นี่คืออย่างที่สองที่ทุกคนต้องทำ อย่างแรกคืออะไรครับ อย่างแรกคือโฟกัสหนังสือมหาลัย เพื่อให้การอ่านหนังสือกฎหมายมันครอบคลุมเนื้อหาที่จะออกข้อสอบได้ สอง วางแผนการอ่านหนังสือเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการอ่าน และทำให้ตัวเองสามารถที่จะเซตวินัยในการอ่านได้ และทำให้ตัวเองสามารถที่จะอ่านหนังสือได้ครบจบทันเวลาก่อนที่จะสอบ นี่คืออย่างที่สองก็คือเรื่องของแผนการอ่านหนังสือนะครับ สองสิ่งนี้จะเป็นเบสิกก่อน สองสิ่งนี้จะเป็นเบสิกที่เป็นการเซตในเรื่องของการอ่านหนังสือให้จบนะครับ ต่อมาเราจะมาสู่ในเรื่องของการอ่านหนังสือให้เข้าใจนะครับ เพราะการที่เราได้ A ได้อย่างที่ผมบอกต้องเข้าใจและครอบคลุมใช่ไหมอ่ะ เรามาโฟกัสที่การเข้าใจก่อนนะครับ เมื่อกี้ ที่ผมบอกสองข้อก่อนเนี้ยคือเป็นเหมือนพื้นฐานที่เราจะต้องวางก่อนเป็นอันดับแรกเพื่อให้เราเข้าใจและครอบคลุมใช่ไหมทีนี้เราโฟกัสที่แค่เข้าใจอย่างเดียว ทำยังไงให้อ่านหนังสือกฎหมายแล้วเข้าใจนะครับ จริงๆผมก็เคยทำพอดแคสต์ไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ในเรื่องของการอ่านหนังสือกฎหมายยังไงให้เข้าใจนะครับ ค่อนข้างทำไปเยอะในระดับหนึ่งด้วยนะครับ ทั้งหนังสือกฎหมายทั้งหนังสืออื่นๆนะครับ อย่างแรกที่ทุกคนต้องทำเพื่อให้เราเข้าใจคืออะไรครับ นะ ถ้าใครฟังพอดแคสต์น่าจะรู้คือรู้ภาพรวมของเนื้อหาที่เราจะอ่านให้ได้ก่อน นะครับ การรู้ภาพรวมทำไงครับ สารบัญนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปอ่านหนังสือนะครับ ของมหาลัยนะครับ ที่เซตไว้เนี่ยนะครับ ทุกคนจะต้องดูสารบัญของมันก่อนว่าหนังสือเล่มนี้ที่เราต้องอ่านเนี่ยมีเนื้อหาอะไรบ้าง อันนี้สำคัญมากนะต่อความเข้าใจนะครับ เพราะเราแบบมาถึงปุ๊บปุ๊บใส่เลยเข้าอ่านเลย มันอาจจะเข้าใจแหละ แต่มันจะเข้าใจแบบไม่เป็นระเบียบระบบอะนะครับ มันจะเข้าใจเป็นหย่อม แล้วสุดท้ายเราก็จะไม่เข้าใจกันว่าพอเราอ่านจบทั้งเล่มเราก็จะไม่สามารถจัดเรียงเนื้อหาในหัวได้ว่า เฮ้ยมันมีเรื่องอะไรบ้างวะเราจะเข้าใจแบบเป็นจุดๆเป็นหย่อมๆเป็นรายละเอียดเล็กๆแต่ในโครงสร้างใหญ่เราจะไม่เข้าใจแล้วการที่เราจะไปตอบข้อสอบกฎหมายการเข้าใจโครงสร้างใหญ่มันสำคัญมากเพราะเวลาเราอ่านโจทย์เราต้องนึกให้ได้ว่าไอ้โจทย์ข้อสอบข้อนี้นะครับเราจะต้องดึงนะเนื้อหากฎหมายในส่วนไหนที่เราอ่านในหนังสือเอามาใช้แล้วถ้าเราไม่รู้โครงสร้างใหญ่เราจะไม่รู้ว่าเราจะต้องไปดึงเนื้อหาตรงไหนมาใช้โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นดูสารบัญก่อนว่าเนื้อหาเนี่ยมีหัวข้อใหญ่อะไรบ้างมีหัวข้อย่อย อะไรบ้างนั่นเองนะครับโอเคไหมแล้วเราก็ไล่ดูเลยว่าดูตั้งแต่ต้นยันจบไปนะว่าสารบัญเนี่ยตั้งแต่ บทแรกยันบทสุดท้ายเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วเราก็ไล่ดูไปเลยว่าเฮ้ยวันวันหนึ่งอ่ะถ้าเราจะอ่านหนังสือสักวันละสี่สิบหน้าอย่างเงี้ย วันวันหนึ่งเนี่ยเราน่าจะอ่านได้ประมาณกี่บท แบบเนี้ย แล้วในขณะที่อ่านก็ให้เรารู้ตัวเสมอว่าเรากำลังอ่านอยู่ในเนื้อหานี้อยู่นะเรากำลังอ่านในรายละเอียดของมาตรานี้อยู่นะ เรากำลังอ่านตัวอย่างของมาตรานี้อยู่นะครับนี่คือการที่เราเตือนตัวเองตลอดว่าเรากำลังอ่านเรื่องอะไรอยู่อันนี้จะทำให้เราเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยกำลังอยู่ในจุดไหนอยู่และสุดท้ายการที่ทุกคนทำแบบนี้ทุกคนจะเข้าใจในในภาพรวมเนื้อหาและรายละเอียดของเนื้อหาอย่างเป็นระบบสุดท้ายพอทุกคนอ่านจบทั้งเล่มแล้วอ่ะทุกคนจะรู้ทันทีเลยว่าตัวเอง อ่านเรื่องอะไรไปบ้าง นะเพราะทุกคนจะมีทั้งภาพใหญ่ว่าโอเคหนังสือเล่มนี้มีเรื่องหนึ่ง สอง สาม สี่มีห้าบทใหญ่ มีบทย่อยแบบนี้แล้วรายละเอียดที่เราอ่านจะอยู่ตรงนี้รายละเอียดจุดนี้อยู่ในบทนี้ ทุกคนจะเข้าใจเป็นแบบเป็นระบบในหัวเลยอันนี้ทุกคนต้องลองทำดูถ้าไม่ลองมันก็จะไม่ มันอธิบายยากนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนลองทำดูนะครับแล้วทุกคนจะเห็นเลยว่าเออว่ะเราเข้าใจเนื้อหาเหล่านี้อย่างเป็นระบบจริงๆอันนี้คืออย่างแรกนะครับที่ทำให้ทุกคนเนี่ยอ่านหนังสือกฎหมายแล้วเข้าใจนะครับซึ่งเป็นปัจจัยข้อแรกที่ทำให้เราสามารถที่จะสอบและได้เกรด เอ นั่นเองนะครับอย่างที่สองที่จะช่วยเสริมความเข้าใจของเราคือขณะที่เราอ่านหนังสือเราจะต้องมีสมาธิในการอ่าน นะครับ ผมแนะนำว่าเวลาอ่านหนังสือนะพยายามอยู่ในสถานที่ที่มันเหมาะสมกับการอ่านจริงๆนะครับเช่นห้องอ่านหนังสือก็ได้ห้องสมุดก็ได้หรืออยู่ในห้องของตัวเองที่จะไม่มีเสียงรบกวนที่เราจะสามารถโฟกัสกับการอ่านได้ผมแนะนำว่าถ้าเราอ่านหนังสือนะผมแนะนำว่าให้เราพยายามแบบปิดแจ้งเตือนมือถือนะครับอย่างเช่นมือถือผมเนี่ยผมก็จะชอบเปิดแบบโหมดโฟกัสเอาไว้เพื่อเวลาที่ตัวเองอ่านเนี่ยมันจะได้แบบว่าไม่มีแจ้งเตือนขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วเราจะได้โฟกัสมันอย่างเต็มที่และที่สำคัญนะครับ ขณะอ่านหนังสือเนี่ยอย่าทำอย่างอื่นไปด้วยนะครับพยายามแบบโฟกัสแค่การอ่านอย่างเดียวนะครับผมลองหมดแล้ว <laughs> ผมลองแบบทั้งอ่านอย่างเดียวนะครับทั้งแบบอ่านแล้วก็ลองทำอย่างอื่นไปด้วยเพราะว่าบางทีเราอ่านอย่างเดียวบางทีเราก็รู้สึกน่าเบื่อใช่ไหมครับแต่ว่าเราบางบางทีผมก็เลยแบบอ่ะลองแบบอ่ะเปิดเขาเรียกว่าเปิดเพลงไปด้วยแล้วก็อ่านไปด้วยบางทีเปิดหนังค้างๆไว้อ่ะก็ดูไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกแล้วก็อ่านไปด้วยกลายเป็นว่า ถ้าเราอ่านแล้วทำอย่างอื่นไปด้วยกันว่าเราจะไม่รู้เรื่องสักอย่างอย่างเช่นเราเปิดหนังค้างไว้ใช่ไหมแล้วเราก็อ่านหนังสือไปด้วยกันว่าไอ้หนังที่ดูก็ไม่รู้เรื่องไอ้ไอ้หนังสือที่เราอ่านก็ไม่รู้เรื่องกลายเป็นว่าเวลานั้นแทนที่เราจะสามารถควบสองอย่างเข้าด้วยกันได้เก็ตป่ะสมมุติถ้าเราสามารถควบสองอย่างเข้าด้วยกันได้นี่มันจะช่วยประหยัดเวลาได้เยอะมากเลยนะคือแบบเอาเวลาดูหนังกับเวลาอ่านหนังสือมาอยู่ในจุดเดียวกันอ่ะมันทำให้เราประหยัดเวลาเยอะแต่พอถึงเวลาจริงๆมันไม่รู้เรื่องสักอย่างเพราะฉะนั้นทำเป็นอย่างๆคือดีที่สุดจริงๆอันนี้เท่าที่ทดลองมาแล้วนะครับทำเป็นอย่างๆดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาอ่านหนังสือนะโฟกัสมีสมาธินะครับไล่ตามนึกภาพตามเวลาอ่านนะครับสนุกไปกับมันนะนะครับอยู่ปัจจุบันแล้วสนุกไปกับมันจะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่อ่านแล้วเข้าใจได้นะครับนั่นเองเนาะต่อมานะครับสิ่งที่ทำให้ทุกคนเข้าใจนะเนื้อหากฎหมายได้นะครับอย่างต่อมาอย่างที่สามก็คือทุกคนเวลาที่อ่านหนังสือเสร็จนะครับของวันนั้นนะสมมุติว่าอ้าวเราตั้งเป้าไว้แล้วใช่ไหมอย่างที่ผมบอกว่าเราต้องมีแผนการอ่านหนังสือใช่ไหมเรารู้แล้ววันนี้ต้องอ่านจำนวนเท่านี้อ่านวันนี้ต้องอ่านหนึ่งชั่วโมงวันนี้ต้องอ่านสามสิบหน้าสี่สิบหน้าเรารู้แล้วเฮ้ยอ่านสี่สิบหน้าไว้วันนี้โอเคพอทุกคนอ่านจบอ่าขณะอ่านก็ต้องมีสมาธิใช่ไหมครับโฟกัสของมันอย่างเดียวแล้วก็ทำเข้าใจเนื้อหาตามในขณะที่อ่านหลังจากอ่านจบแล้วนะครับลองถามตัวเองดูว่าที่อ่านไปแล้วอ่ะอ่านเรื่องอะไรไปแล้วบ้างแล้วเราเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนี่คือการถามตัวเองก่อนที่เราจะเราจะแบบยุติการอ่านในวันนั้นจริงๆนะครับสิ่งนี้ทำให้เราเข้าใจกฎหมายจริงและถึงแม้เราจะไม่เข้าใจแต่มันทำให้เรารู้ตัวว่าเราไม่เข้าใจเวลาถามตัวเองว่าเฮ้ยเราอ่านเรื่องอะไรไปแล้วบ้างนะครับมันทำให้เราเหมือนแบบทบทวนตัวเองว่าเออว่ะเราอ่านเรื่องอะไรไปแล้วบ้างวะนะครับพอเราได้ทบทวนตัวเองปุ๊บเราก็จะรู้ทันทีว่าเฮ้ยเรื่องนี้นะครับเรายังไม่รู้เรื่องเลยว่าเราอ่านอะไรไปแล้วเรายังไม่เข้าใจมันเลยเห็นไหมพอเรารู้ตัวว่าเราไม่เข้าใจสิ่งเราต้องทำคืออะไรครับกลับไปย้อนทบทวนในเรื่องนั้นทันทีเลยนะครับอย่าปล่อยผ่านนะครับโอเคไหมสมมติว่าเราแบบทบอ่าสมมติว่าเราอ่านไปแล้วแล้วเราถามตัวเองแล้วว่าเฮ้ยอ่านเรื่องอะไรไปแล้วบ้างเข้าใจแค่ไหนเฮ้ยเรื่องนี้ยังไม่เข้าใจเลยว่ะนะครับลองกลับไปย้อนอ่านนะตอนนั้นเลยยกเว้นว่าสิ่งนี้มันอ่านหลายรอบแล้วมันไม่เข้าใจสักทีอันนี้ผมก็จะแนะนำว่าให้ดอกจันไว้แล้วก็ปล่อยผ่านไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปฟังคำบรรยายเพิ่มแล้วหรือว่าค่อยกลับมาอ่านทีหลังนะครับเราอาจจะเข้าใจมากขึ้นนะแบบนี้เป็นต้นมันทำให้เราแบบรู้ตัวว่าเราเข้าใจหรือไม่เข้าใจตรงไหนนั่นเองนะครับอ่ะต่อมานะครับอย่างที่สี่ที่ทำให้ทุกคนเข้าใจนะครับเนื้อหาในการอ่านหนังสือกฎหมายได้นะครับข้อสี่ที่สำคัญมากๆเช่นเดียวกันนะก็คือเวลาที่ทุกคนจะอ่านในวันถัดไปสมมุติว่าวันนี้อ่านและวันนี้เป็นวันแรกที่ต้องอ่านหนังสือกฎหมายอ่านและสี่สิบหน้าวันต่อมาเอ้ยต้องอ่านอีกสี่สิบหน้าก่อนที่จะอ่านสี่สิบหน้าของวันต่อมาลองทบทวนไอ้สี่สิบหน้าก่อนที่ตัวเองได้อ่านไปเมื่อวานแล้วก่อนก่อนที่จะอ่านใหม่นะครับ อันนี้คือมันทำให้ทุกคนทบทวนเนื้อหาของตัวเองได้ตลอดเวลา และทำให้เรารู้เลยว่า เราเข้าใจแล้วมันทำให้เราแบบไม่ลืมอ่ะเราเข้าใจแล้วเราจะเข้าใจแบบเข้าใจไปตลอด เพราะเราทบทวนอยู่ทุกวันโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นก่อนที่อ่านสี่สิบหน้าต่อไป ทบทวนก่อนเฮ้ยเมื่อวานกูอ่านไปแล้วอะไรไปแล้วบ้างวะโอเคเมื่อวานเรื่องนี้มาตรานี้โอเคเป็นแบบนี้ทบทวนในหัวตัวเองคร่าวๆนะครับ ไม่ต้องถึงขั้นแบบโหแบบไปอ่านใหม่อีกรอบนึงอะนะแต่ทบทวนคร่าวๆนะครับว่าเฮ้ยโอเคผ่านเรื่องนี้มาแล้ว แล้วก็ค่อยเริ่มอ่านสี่สิบหน้าถัดไปนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะอ่ะทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นสี่อย่างนะครับที่ทำให้ทุกคนเข้าใจนะครับในการอ่านหนังสือกฎหมายได้นะซึ่งการเข้าใจที่ผมบอกว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสอบแล้วได้ A นั่นเองทุกคนต้องเข้าใจก่อนถ้าไม่เข้าใจมันไปตอบข้อสอบไม่ได้โอเคไหมครับต่อมานะครับสิ่งที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยอ่านหนังสือแล้วได้ A อีกอย่างหนึ่งก็คือทุกคนต้องอ่านหนังสือให้ครอบคลุมด้วยนั่นเองใช่ไหมเพราะอันดับแรกคือเข้าใจอันดับที่สองคือครอบคลุม คำว่าครอบคลุมอย่างที่ผมบอกไปว่ามันคือการอ่านหนังสือโดยรู้ว่าขอบเขตที่เราอ่านเนี่ยเราควรจะอ่านในขอบเขตไหนที่มันจะตรงกับข้อสอบที่จะออกได้ โอเคไหม ที่มันจะตรงกับข้อสอบที่จะออกนะครับเราต้องรู้ตรงจุดนี้ด้วยนะครับซึ่งวิธีการดูว่า สิ่งที่เราอ่านมันตรงไหมอย่างที่ผมบอกถ้าทุกคนอ่านหนังสือของมหาลัยมันก็ค่อนข้างมีโอกาสตรงประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแต่เพื่อเป็นการ confirm ว่าเราควรจะเน้นจุดไหนมันสำคัญ ให้ทุกคนฟังคำบรรยายควบคู่ไปด้วยและ เก็บเนื้อหาในคำบรรยายเพราะเนื้อหาในคำบรรยายจะเป็นตัวบ่งบอกว่าสิ่งที่เราอ่านนั้นครอบคลุมหรือเปล่านะครับคำบรรยายจะเป็นสิ่งที่อาจารย์เนี่ยจะนำออกข้อสอบแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างที่ผมบอกว่าหนังสือมหาลัยประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่คำบรรยายของอาจารย์ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในการ ในการที่ข้อสอบมันจะอยู่ในนั้นนะการที่เราจะรู้ว่าอะไรที่มันจะนำมาออกข้อสอบได้คือหนึ่งนะครับอาจารย์บอกว่าจะออกอะไรนะครับอันนี้มันจะตรงๆนะครับสองอาจารย์เน้นอะไรอาจารย์สอนอะไรแล้วพูดอะไรเยอะๆนะครับอันนั้นมีโอกาสออกข้อสอบสูงมากเพราะผมก็เจอมากับตัวแล้วเช่นเดียวกันสุดท้ายอาจารย์สอนอะไรบ้างทุกอย่างที่อาจารย์สอนถูกนำออกข้อสอบได้หมด เนาะเพราะฉะนั้นเวลาเราฟังคำบรรยายเราจะรู้ว่าขณะที่เราอ่านหนังสือเราควรจะเน้นในเรื่องไหนเช่นเฮ้ยอาจารย์พูดมาตราเนี้ยพูดบ่อยมากพูดแบบ สองสาม คาบแล้วยกตัวอย่างตัวอย่างเนี้ยบ่อยมาก นะครับให้เราตั้งข้อสังเกตไว้เลยว่าไอ้ตัวอย่างที่อาจารย์ยกเยอะเนี่ยมีโอกาสสูงมากๆที่จะถูกนำออกข้อสอบเห็นไหมแล้วเราจะรู้ทันทีว่าเฮ้ยเวลาที่เราไปอ่านหนังสือเราควรที่จะอ่านโดยเน้นมาตราไหนเป็นหลักนั่นเอง โอเคไหมครับนี่คือสิ่งที่ทำให้เราอ่านหนังสือได้ครอบคลุมมากขึ้นนั่นเอง อ่ะนะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นวิธีการอ่านหนังสือกฎหมายยังไงให้ได้ A ทั้งหมดนะครับที่ผมรวบรวมแล้วมาให้กับทุกคนนะครับก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับลองฟังแล้วลองเอาไปทำตามดูนะครับผมเชื่อว่าถ้าทุกคนทำตามเนี่ย โอกาสที่คนจะสอบแล้วได้ A เนี่ยมันจะเป็นเรื่องแบบปกติเลยนะครับที่ที่อ่าเอ้ยมันจะสอบแล้วได้ A ได้นะครับเพราะการสอบได้ A คือการที่ทุกคนเข้าไปทำแล้วมันทำได้ทุกข้อนะครับโดยที่แบบไม่ได้ขาดตกบกพร่องในจุดไหนนะครับแบบนี้ก็มีโอกาสได้ A ได้ง่ายๆนะครับอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างก็ประมาณนี้เนาะอ่ะนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับฝากเอาไว้นะครับสำหรับหนังสือ ความลับเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับเนื้อหาที่ผมพูดไปในพอดแคสต์ส่วนนี้ส่วนหนึ่งก็อยู่ในหนังสือเล่มนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหนังสือความลับเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับเป็นหนังสือที่ผมรวบรวมประสบการณ์ของตัวเองนะครับที่เรียนจบคณะนิติศาสตร์รามคำแหงแล้วก็ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเนี่ยเอาใส่ไว้ในนี้หมดเลยนะครับเป็นทั้งหนังสือนะแล้วก็เป็นทั้ง คิว อาร์ Code Book คือเป็นเหมือนคอร์สออนไลน์หนังสือในแต่ละบทมี คิว อาร์ Code ให้ทุกคนสแกนเข้าไปเรียนได้นะครับจำนวนชั่วโมงมีอยู่ทั้งหมดสี่ชั่วโมงครึ่งนะครับรวบรวมทุกอย่างให้ทุกคนสามารถทำตามได้และมีแผนการเรียนของตัวเองอย่างเป็นระบบได้นะครับตั้งแต่วิธีคิดนะครับตั้งแต่วิธีการวางแผนการเรียนตั้งแต่วิธีการสร้างวินัยแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เกี่ยวกับ การเรียนนิติศาสตร์แล้วก็สำคัญกับคนเรียนกฎหมายนะครับจะอยู่ในเล่มนี้หมดเลยนะครับทุกคนสามารถดูรายละเอียดนะครับแล้วก็สั่งซื้อได้ในใต้ description นะครับอันนี้ก็ฝากไว้เนาะอันนี้จะมีเป็นแบบทั้งเป็นเล่มนะครับแล้วก็แบบเป็น e-book นะครับหนังสือความลับเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ planner สำหรับนักเรียนกฎหมายนะครับ planner ตัวนี้จะมีเฉพาะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับเอาไว้ checklist ในการเรียนของตัวเองนะครับตั้งแต่เรื่องของการวางเป้าหมายนะครับเรื่องของการเรื่องของตารางสอบนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเวลาที่ทุกคนเรียนอ่ะ ในแต่เทอมอ่ะเอาทุกอย่างมาจดไว้ในนี้ให้หมดนะครับแล้วก็ทุกวันให้ใช้เวลามันประมาณวันละ สามถึงห้า นาทีในการมา checklist ว่าตัวเองได้ทำไปแล้วหรือเปล่าอ่านหนังสือครบไหมวันนี้ฟังคำบรรยายครบไหมตามที่ตั้งไว้ท่องมาตราครบไหมอะไรเงี้ยตามที่ตั้งไว้นะครับเอามาใส่นี่หมดเลยแล้วก็เอามาติ๊กว่าเฮ้ยเหลืออีกกี่วันตัวเองถึงจะสอบแล้วนะเพื่อเป็นการย้ำเตือนตัวเองเนี่ยตรงเนี้ย นะครับ นับถอยหลังร้อยวันก่อนสอบตรงนี้ได้นะครับอ่ะ อันนี้จะเป็นอ่าไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับเอาไว้ checklist การเรียนของตัวเองนั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างที่เด็กนิติจะต้องทำแล้วก็อยู่ในเล่มนี้หมดเลยนะครับเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ทุกคนปริ้นมาแบบนี้ได้นะอันนี้คือผมก็ปริ้นมาเข้าเล่มเช่นเดียวกันนะครับเห็นไหมหมึกมันจะจางๆแล้วเพราะว่าที่ผมปริ้นเองนะครับใช้เครื่องปริ้นที่บ้านเนี่ยแหละปริ้นเองนะครับทุกคนสามารถปริ้นมาเป็นเล่มแบบนี้เข้าเล่มเองนะได้ หรือจดใน iPad ในแท็บเล็ตได้นะครับเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเป็น Hyperlink นะครับในแต่ละจุดสามารถกดเชื่อมมายังหน้าต่างได้ง่ายนะครับก็อันนี้ก็ฝากไว้อีกอย่างหนึ่งครับสำหรับ planner สำหรับนักเรียนกฎหมายนะครับสามารถที่จะซื้อคู่ได้นะครับความลับเด็กเกียรตินิยมกับ planner สำหรับนักเรียนกฎหมายนะครับดูรายละเอียดนะครับแล้วก็สั่งซื้อได้ในใต้ description เลยนะครับก็ จะมีช่องทางทั้งหมดสี่ช่องทางหลักนะครับ Line แอดนะครับ Facebook นะครับ TikTok แล้วก็ Shopee นะครับสามารถที่จะดูได้ในใต้ description หมดเลยนะครับแล้วก็สินค้าอื่นๆอีกอย่างเช่นพวกคอร์สติวกฎหมายต่างๆนะครับชี้สรุปกฎหมายต่างๆนะครับทุกคนก็สามารถดูได้ที่ใต้ description เช่นเดียวกันเข้าไปดูในช่องทางต่างๆได้เลยว่าตอนนี้มีสินค้าอะไรบ้างแล้วทุกสินค้าทุกชิ้นนะครับออกแบบมา ช่วยให้เด็กนิติสามารถเรียนกฎหมายได้ง่ายขึ้นทุกอันเลยนะครับก็อันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับสินค้าของ Tiger Rabbit Law นะครับก็ทั้งหมดนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับที่กำลังเรียนกฎหมายอยู่นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Tiger Rabbit Law ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมโป่ง Tiger Rabbit Law ก็ลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ